สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึงเรื่องของราคาข้าวนะครับตอนนี้ ก็มีการคาดการณ์ ของราคาข้าวเปลือกนะครับ ทั้งข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกหอมมะลิ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรนะครับ แต่ข่าวร้ายก็คือ ขายไปหมดแล้วครับ ไอตอนที่มีขายมันก็ไม่มีขึ้น เดี๋ยวมาดูนะครับ นายสมเกียรติ กิมวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.นะครับ เปิดเผยว่าศูนย์วิจัยและพัฒน กรรม ธกส.คาดการราคาข้าวในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 เพราะว่า ข้าวเปลือกเจ้าความชื้นอยู่ที่ 15% นะครับ ราคาอยู่ที่ 8,896 บาทถึง 9,046 บาทต่อตันนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ร้อยละ 3.37 ถึง 5.12 นะครับ ก็เนื่องด้วยจากผลผลิตข้าวนาปลังออกสู่ตลาดลดลงนะครับ ช่วงนี้ก็เข้านาปีแล้ว จากการเก็บเกี่ยวนาปรังรอบที่ 1 แล้วก็แนวโน้มเงินบาทอ่อนค่าลงทำให้ประเทศคู่ค้านำข้าวเข้า จากไทยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 12,604 บาทถึง 12,799 บาทต่อตันนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนเนี่ย ร้อยละ 1.72 ถึง 3.29 นะครับ ก็เนื่องด้วย ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ประเทศคู่ค้า ในตะวันออกกลางมีรายได้เพิ่มขึ้น อาทิพวกอย่างเช่นพวกอิรักอิหร่านซาอุดิอาระเบีย เนี่ยจำเป็นต้องนำ เข้าข้าวหอมมะลิจากไทยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับเมล็ดยาว ราคาอยู่ที่ 8,744 บาท ถึง 8,806 บาทเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนเนี่ยร้อยละ 0.35 ถึง 1.07 อันนี้เนื่องด้วย มีความต้องการ จากการใช้ ในเทศกาลบะจ่างประกอบกับ ความต้องการนำเข้าข้าวเหนียวจากจีนเพิ่มขึ้น เพื่อใช้ ในการใช้ในเทศกาลแข่งขันเรือมังกรนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของราคาข้าวนะครับ ส่วนที่ผมอยู่ใกล้โรงสีเนี่ยราคาข้าวเหนียวก็กข2 6กข22เนี่ยอยู่ที่9 บาทนะครับมะลิก็อยู่12 บาท ก็ถือว่าราคา ดี ในช่วงที่ของมันไม่มีขาย นะครับก็เป็นปกติของ ไอ้พวก พืชการเกษตรอยู่แล้วครับที่มันไม่มีของขายก็ต้องเพิ่มขึ้นจากเดิม ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ